เมื่อผมโตขึ้น ผมก็สนใจคำพูดคนน้อยลง แล้วเฝ้าดูสิ่งที่เขาทำมากขึ้น อย่าพยายามทำความเข้าใจกับทุกอย่างในชีวิต เพราะบางอย่างก็ไม่ได้เกิดขึ้นให้เราทำความเข้าใจ แต่ให้เรายอมรับมันเท่านั้น จงจำไว้ว่าความทุกข์และความเจ็บปวดทั้งมวลไม่ได้ผ่านเข้ามาในชีวิตเราเพื่อมอบคำสาปแต่มันผ่านเข้ามาในชีวิตเราเพื่อมอบคำสอนเจอคนเก่งจงเรียนรู้จากเขาเจอคนงี่เง่าให้เอามาสอนตัวเองเป็นหนี้ก็ต้องใช้ติดบุญคุณใครต้องทดแทนของของคนอื่นอย่าไปเอาของของเรารักษาเอาไว้เมื่อเจอก็ต้องไหว้ถ้าไปก็ลาใครเลี้ยงดูเรามาอย่าเนรคุณไม่ระวังปากจะได้ศัตรูไม่ระวังหูจะเสียญาติมิตรจงมีความสุขทุกครั้งที่เจอคนไม่ชอบขี้หน้าคุณความสุขของคุณจะ